ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบ พัดลม sharp นะครับ รุ่น PJ-SL163 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี ฟ้าอ่อนนะครับ เป็นพัดลมตั้งพื้นนะครับ ตัวนี้จะ มี 3 ใบพัดขนาด 16 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องกันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างครับ ชิ้นแรกจะเป็นชุดตะแกรงหน้าและก็ตะแกรงหลังและก็ส่วนของใบพัดนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็น ฐานของพัดลมนะครับ และก็ส่วนต่อมาจะเป็น ตัวของพัดลมนะครับ เราก็มาแกะกันเลยนะครับ แกะ ตัวถุงที่หุ้มมาออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะรับประกัน 3 ปีทุกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็เราก็จะมาแกะชุดสายไฟนะครับ จะเป็นชุดสายไฟ แกะลวดออกนะครับ แล้วก็จะมาประกอบ ตัวฐานของมันนะครับ ชุดตัวฐานจะแกะประกอบได้นะครับ ส่วนสายไฟนะครับ เราก็เอาหัวปลั๊กนะครับ จะมีรูอยู่นะครับ เราก็ ใส่ไว้ในช่องนะครับ รูที่ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ดึง แล้วก็เอาส่วนของตัวพัดลมนะครับ ใส่ไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น ล็อกเลยนะครับ ก็กดลงไป ส่วนสายไฟที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะ มีช่องอยู่ พอดีนะครับ ตอนเราตั้งพัดลมนะครับ ก็จะไม่ทับ ของสายไฟนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นการประกอบ ตะแกรงนะครับ และก็ส่วนแบบของใบพัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานของพัดลมนะครับ อันนี้จะเป็นตะแกรงหน้า ของพัดลมนะครับ ส่วนนี้จะเป็น ตะแกรงด้านหลังนะครับ แต่เราต้องแกะ ใบพัดออกก่อนนะครับ ให้เราหมุน ฝาล็อกใบพัดออกนะครับ แล้วก็ หมุนตัวยึด ของใบพัดออกนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เขายึดใบพัดมานะครับ ถ้าเรา ใส่ตะแกรงด้านหลังนะครับ เอาตัวล็อกตะแกรงหลังออกแล้วก็ ใส่ตะแกรงหลังเข้าไปนะครับ มันจะมี รูนะครับ ด้านบน2รูแล้วก็ด้านล่าง1รูให้ตรงล็อกของมันนะครับ จากนั้นก็เอาแหวนล็อกตะแกรงหลังมาใส่นะครับ ตัวนี้จะให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนให้แน่นนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาจะใส่ใบพัดนะครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับ ก็ใส่ให้ตรงเหล็กด้านในนะครับ มันจะใส่กันพอดีนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เอาฝาล็อกใบพัดนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนให้แน่นนะครับ กันใบพัดหลุดนะครับ ก็ลองหมุนดูนะครับว่า แน่นไหมนะครับ ก็ถ้าแน่นแล้วก็ใส่ ชุดตะแกรงหน้าเข้าไปนะครับ จะมีตัวล็อกด้านล่างนะครับ ก็เปิดออกนะครับ แล้วก็เอา ส่วน เขี้ยวด้านบนนะครับ เอาโลโก้ให้ตรงแล้วก็ เอาเขี้ยวเกี่ยวกับตะแกรงด้านหลังนะครับ แล้วก็ให้เรา ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ มันจะมีล็อกด้านข้างนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ เมื่อตรงแล้วเราก็ ปิดด้านล่างนะครับ ตัวล็อกด้านล่างนะครับ เท่านี้ก็เสร็จนะครับ สำหรับการประกอบพัดลมนะครับ ต่อมาเราก็มาเปิดใช้งานดูนะครับ ว่าพัดลมเราจะ ใช้งานได้ไหม ระบบหมุนต่างๆ ระบบ ปรับสูงต่ำของพัดลม ตัวนี้จะปรับสูงต่ำได้นะครับ ก็มา ใช้งานดูนะครับ ตัวนี้ก็ ที่ทดสอบมาพัดลมก็ แรงดีนะครับ ปรับได้3ระดับนะครับ ความแรงของพัดลม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ